สายฟ้าฟาด
Enemy has been defeated.
สายฟ้าฟาด
ตัวอะไรวะ
เป่าทุกสิ่ง
อืม
สายฟ้าฟาด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สายฟ้าฟาด
First blood.
สิ่งที่สังเวยชีวิตให้สายฟ้าของข้า
แต่พอที่ซัมมอนเนอร์มันเก่ง <laughs> เดี๋ยวมันก็ปั่นๆดีนะแต่มันแรงแบบงงๆดิ
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
เราสี่ละอย่าเพิ่งเล่นดิ
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง วิอาจ สายฟ้าฟาด
Enemy has been defeated.
พลัง
ดอก
You have defeated an enemy.
สายฟ้าฟาด
An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An ally has been defeated.
เมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้าง เจ้าถึงจะได้เห็น
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
สายฟ้าฟาด สายฟ้าในโลกนี้ล้วนมีไว้ให้ข้าควบ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เยอะจังอะ
You have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด สายฟ้าวิอาจ
You have defeated an enemy.
สายฟ้าฟาด ควบคุมพลัง เส้นทางของข้ามิอาจขวางกั้น เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ลายความ สายฟ้าฟาด
You have defeated an enemy. You have been defeated.
แต่ว่าสายนี้มันไฟยาวไม่ค่อยเก่งนะแต่มันไฟสั้นเก่งมากเลยนะ โดดไปตีไม่กี่ทีอะเก่งอยู่
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า สายฟ้า
You have defeated an enemy. Double kill.
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า ไอ้ข้าสิ่งใดที่เอาชนะเราไม่ได้
ยังรีเลือดไม่ขึ้นเลยว่ะสายเนี้ย ขอบคุณคุณเอสแท็กเกอร์นะสำหรับการ subscribe เป็นเด็กน้อยนะขอบคุณครับ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
<laughs> ครับ
Shut down.
สายฟ้าฟาด สายฟ้า ล้วนมีไว้ให้ข้าควบคุม
Flicker
ที่เป็นว่าสายนี้วิ่งเร็ว
สายฟ้าฟาด
มันวิ่งเร็วนะ ได้จะได้เฮโน่มากกว่านะเฮโน่แม่งวิ่งอย่างช้าเลย
สายฟ้าฟาด คนที่ขาดคือคนไร้ค่า
แล้วข้อหนึ่งที่ดอยเล่นเฮโน่แล้วไม่ค่อยเมื่อยคือตัวมัน skill เยอะจริงแต่มันไม่ต้องตีบ่อยมากขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เมื่อยเล่นโบว์เล่นนานๆไม่ได้เมื่อย
สายฟ้าฟาด การเดินทาง
ยังไม่พร้อมถอย
ตามเราดังเงา สายฟ้าฟาด เออความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งน่ากลัว
รวมตัว
น่ากลัวยิ่ง ไอ้ข้า
รวมตัว กำลังไป
สายฟ้า
รวมตัว
สูญสิ้น สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
ตัวอะไรวะ
Ultimate.
เหนียวเกินขนม
สายฟ้าฟาด
โบเปิดตีตีไม่ตายว่ะไม่ฮิวแรงเกิน
Your team has destroyed a tower.
แม้เจ้าจะแกร่งเท่าข้า แต่ก็มีหลายสิ่งที่เจ้าไม่อาจเอาชนะได้
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
แม็กไปไหนวะ
สุดนั้นยาวนาน
โจมตี
You have defeated an enemy. Enemy bloodbath.
สายฟ้าฟาด
Ultimate.
สายฟ้าฟาด
Double kill.
ที่วิ่งไล่ผมก็สนุกเลยครับงั้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy dominated.
โอ้โห ลายคอสคิวทำไมเนี่ย ไม่ช่วยกันสู้แม่งมาลาดด้วย
สายฟ้าฟาด
Your tower has been destroyed.
ต่อยตั้งนานเลย ก็เดินมา เอ้ามาช่วยตีบ้านด้วย เอ้า ไปไหนอะลูก
ในมือข้าหาใช่พลังทั่วไป
ถอย
คือกุญแจ
ทันไหมวะไม่ทัน จริงมันทันนะ ถ้าจีตัวเดียวดอยน่าจะไหว
สายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด สายฟ้าทั้งหมดในโลกนี้ ล้วนมีไว้ให้ข้าควบคุม ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
ออกนี่ดีกว่า ดาบวีค
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
รวมตัว
ทางสู่แสงสว่างล้วนเต็มไปด้วยขวากหนาม ไอ้ข้า
แก้ไอเทมไง ไอเทมไม่ถูก โอเคงั้นต่อยเข้าละ นี่ได้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Has appeared. Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไร้ที่สิ้นสุดนั้นยาวนาน และพายุก็ตามเราดังเงา ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า มีไว้ให้ข้าพวก
An ally has been defeated.
โอ้เหนียวดีนะ <laughs> ไม่เคยลองใช้แบบว่าโบแบบดาบวีคเมื่อกี้รับ damage จริงแบบอวมๆแต่ก็ลด damage ไปได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดีอยู่นะแล้วว่า จบได้ไหมเพื่อนอโพอโพไหมเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอเค มีคนจบงานฮะ
เดินแทบสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
โอ้ ดีนะ ที่ไปไป เกือบจบไม่ได้มึงก็โดนโดนเขาคีปตีตายเนาะ ผม ผมเป็นเมทัลโบอยู่แล้วมันไม่ใช่ปัญหา ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน